สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับเราช่องพังกองเงินนะครับ วันนี้ก็จะเอาเขามาลงน้ำนะครับ ลงน้ำตอนเที่ยงนะครับ เอามาลงสองเชือกเลยนะครับ นี่ก็จะมาดูให้ให้เขากินน้ำนะครับ นี่จะเอามาเอามาลงน้ำนะครับ ตอน เที่ยงนะครับ พังกองเงินกับ พังตุ้มทองนะครับ อันนี้คุณตาก็ไม่ได้มานะครับ ก็เอามาลงสองเชือกเลยนะครับ ให้ดูพังกองกันนะ ให้ดูเขากินน้ำนะครับอันนี้ นี่ก็พังกองเงินนะครับ นี่ก็กักตัวได้ห้าวันแล้วนะครับ กักตัวได้ห้าวันแล้วนะครับ นี่ก็เอามาลงน้ำตอนเที่ยงนะครับ ดูพังกุ้มทองยืนกินน้ำนะครับ นี่ก็ พังกองเงินนะครับ ตอนนี้ก็กักตัวได้ห้าวันแล้วนะครับ จะไปเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อาบน้ำกินน้ำเสร็จก็จะให้เขาถูตัวนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ดินก็ติดเต็มเลยนะครับ กักตัวก็ได้ห้าวันแล้วนะครับ บรรยากาศ อันนี้ก็อาศัยร่มต้นไม้อยู่นะครับ อาศัยร่มต้นไม้อยู่นะครับให้เขา ได้มีร่มอยู่นะครับ จะให้ร้อนแดดนะครับ เขาก็ยืนกินน้ำแบบสบายๆเลยนะ นี่ก็ไม่มีหญ้าให้เขากินนะครับ ให้เขากินแต่สับปะรดไปก่อนนะครับ ยังกักตัวอยู่นะครับ นี่ก็สับปะรดมาจากพัทยานะครับ หญ้าก็ไม่มีให้ให้เขากินนะครับ ก็ให้เขากินสับปะรดไปก่อนนะครับ พังกองเงินก็อยู่ข้างหลังนะครับ นี่ก็บังอันนี้ก็บังพังกองเงินไปหมดเลยนะครับพังตุ้มทองนะครับ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะให้ดูพังกองเงินครับ นะครับพังกองเงินครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะฉีดน้ำใส่ให้เขานะครับ ให้เขาได้ถูต้นไม้นะครับ พังกองเงินนะครับ ก็จะฉีดน้ำให้เขาได้เย็นตัวสบายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ร่มต้นไม้ไปก่อนนะครับ พังกองพังอันนี้ก็พัง กองเงินนะครับ นี่ก็พังตุ้มทองนะครับ คุณตาก็มาได้มานะครับวันวันนี้ครับ ให้เขาอาบน้ำเย็นสบายตัวเขานะครับ จะให้เขาเครียดนะครับ อันนี้ก็พัง กองเงินนะครับ จะให้เขากินน้ำ นี่เขาก็จะทูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะครับ ดีเรามีร่มต้นไม้ นี่ครับให้เขาอยู่นะครับ พังตุ้มตองก็เล่นโคลนนะครับ พังตุ้มตองก็เล่นเล่นโคลนแล้วนะครับ เขาร้อนตัวเขานะครับก็เลยเป่าโคลนใส่ตัวเขานะครับ นี่ก็ นี่ก็พังกองเงินก็กินน้ำอยู่นะครับ นี่นะ ตอนนี้กักตัวได้ห้าวันแล้วนะครับ อันนี้ก็ลงน้ำตอนเที่ยงนะครับลงน้ำสามเวลานะครับ เช้าเที่ยงนะครับ อย่าให้เขาร้อนนะครับ ตอนนี้ก็อาศัยร่มต้นไม้ไปก่อนนะครับ ยังกักตัวอยู่สิบสี่วันนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วห้าวันนะครับ กักตัวได้แล้วห้าวันนะครับ กินน้ำเสร็จก็จะฉีดใส่ตัวเขานะครับ เพื่อให้เขาได้เย็นตัวนะครับ จะฉีดน้ำใส่ตัวเขานะครับ คุณตาก็ไม่ได้มานะครับวันนี้ พังกงก็เริ่ม เริ่มจอยเริ่ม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 นี้นะครับเริ่มจอยลงแล้วครับ พุงก็เริ่ม แวบลงแล้วนะครับพังกองเงินนะครับ พุงก็เริ่มแวบลงแล้วครับ เพราะว่าไม่มีหญ้าให้เขากินนะครับ เลยให้เขากินสับปะรดไปก่อนนะครับ ครับ อันนี้ครับพังตุ้มทองนะครับ จะฉีดน้ำให้เขาได้สบายตัวเขานะครับ เขาก็ได้ถูต้นไม้นะครับเพราะว่าเขาคันนะครับถ้าเขาถูไปนี้ครับคันตัวเขานะครับ เขาก็เหมือนคนเลยนะครับ เขาก็คันนะครับคันตัวเขานะครับ อันนี้ก็เอามาลงพร้อมกันสองตัวเลยนะครับ ว่าคุณตาไม่อยู่นะครับ ก็จะกักตัวเสร็จนะครับ ก็จะหายาให้เขากินอีกนะครับ มาอยู่บ้านเราเขาก็ไม่มียานะครับ ให้เขาได้สบายตัวเขานะครับฉีดน้ำใส่นะครับ เขาก็หันหลังให้นะครับ หันหลังให้นะครับ เขาก็คัดนะครับที่กระทูนะครับ นี่ก็พัง กองเงินนะครับ เขาก็ติดกันแรกเขาก็ติดกันมากนะครับ ให้เขาสบายตัวเขานะครับ ไม่ให้เขาร้อนนะครับ ก็ดูแลเขาอย่างดีเลยนะครับ จะให้เขาร้อนตัวเขานะครับ ก็พังตุ้มทองนะครับ เอามาสองตัวพร้อมกันเลยนะครับวันนี้ ฉีดให้เขาได้สบายตัวเขานะครับ ควานวีทขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ